จากทั่วทั้งโลกครับผมเดี๋ยวเรามาว่ากันเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันแน่นอนนะครับแต่ว่า ดังนั้นครับตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะมีขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จากดาวนี่กับสูตรใหม่กลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้ต้านกลิ่นอับชื้นหอมยาวนาน 12 สัปดาห์ ซักวันนี้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มจากดาวนี่กลิ่นเนี้ยวันนี้ ใส่เอาไว้ในตู้เสื้อผ้าของคุณครับกลิ่นหอมเนี่ยจะอยู่กับคุณยาวนานถึง 12
ดาวนี่ใหม่ละมุนแน่แม่แม่ชอบ ขอเปิดตัวพรีเซนเตอร์ดาวนี่น้องใหม่ คุณแม่ก็หอม คุณลูกก็ละมุน คุณก็รู้ว่าใคร จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแม่ชมพู่และแอบิเกล
ปรับอากาศดาวนี่ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจและสนับสนุนดาวนี่มาโดยตลอดนะคะทำให้ดาวนี่เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำยาปรับผ้านุ่มอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเราเองนะคะก็จะเร่งพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีประสิทธิภาพหอมยาวนานถูกใจทุกคนในครอบครัวนะคะ และในปีนี้นะคะดาวนี่เองเนี่ยได้มีการทำการสำรวจนะคะ ศึกษารวบรวมข้อมูลถึงความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สูตรใหม่ที่ตอบโจทย์ตรงต่อความต้องการนะคะ สามารถพูดได้เลยว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยใช้งบการลงทุนนะคะ สูงสุดในรอบ 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการพัฒนาสินค้า จนถึงแผนการสื่อสารทางการตลาดแบบ 360 องศา เพื่อครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ดาวนี่ละมุนตัวใหม่เนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมละมุนนะคะ ไม่ฉุนจนเกินไป แล้วก็ถูกใจทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณลูกก็ตามแต่นะคะ แล้วก็จะให้ความหอมยาวนานถึง 12 สัปดาห์ค่ะ และความหอมยาวนานตัวแม่ในแบบฉบับของดาวนี่นะคะ จะต้องถูกสื่อสารผ่านพรีเซนเตอร์ตัวแม่อย่างคุณชมพู่อารยาเอมาเก็ตนะคะ ดังนั้นเนี่ยความละมุนแบบตัวลูกสุดๆเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากน้องแอบิเกลนะคะ ลูกสาวของคุณชมพู่นั่นเองนะคะ อย่างที่หลายๆท่านทราบนะคะว่าดาวนี่เนี่ยไม่ใช่แค่แบรนด์ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แต่เรามีดาวนี่เนี่ยในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ดังนั้นวันนี้เนี่ยทาง P&G และดาวนี่ไทยแลนด์นะคะ มีความดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่จะบอกได้เลยว่าน้องแอบิเกลนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็น ambassador เด็กคนแรกของโลกจากดาวนี่เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณชมพู่แล้วก็ครอบครัวคุณชมพู่มากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ให้โอกาสให้เราได้น้องแอบิเกลเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวดาวนี่นะคะ เรามีความเชื่อว่าความน่ารักความละมุนของน้องแอบิเกลเนี่ยสามารถ ส่งผ่านความละมุนไปหาทุกท่านได้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ เอ็มมีโฆษณานะคะ ตัวใหม่ของดาวนี่ละมุนนะคะ ที่อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสความละมุนที่ไม่ว่าคุณแม่คนไหนๆจะต้องตกหลุมรักนะคะ แล้วหลังจากรับชมเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้รับความละมุนนี้ไปกลับบ้านนะคะ ไปพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ไปใช้ที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หอมนานก็สนุกได้นานใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับตากในร่มสูตรธรรมดาอาจไม่พอ ดาวนี่ละมุนใหม่มีแคปซูลดอกไม้ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่ถ้าหอมนานก็สนุกได้นานใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับตากในร่มสูตรธรรมดาอาจไม่พอ ดาวนี่ละมุนใหม่มีแคปซูลดอกไม้ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่
โอเค ทุกคนครับส่งเสียงดังๆปรบมือให้กับแบรนด์แอมบาสเดอร์จากดาวนี่ประเทศไทยคุณชมพู่อารยาเอฮาเก็ตและน้องแอบิเกล อ้าวสดใสน่ารักละมุนมากละมุนเหมือนกับดาวนี่ประเทศไทยเลยนะพี่ชมครับน้องแอบิเกลยินดีด้วยนะครับกับบทบาทการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับ ดูสิเห็นไหมสดชื่นขนาดนี้ตื่นเต้นนะอยู่หลังเวทีเนี่ยพร้อมจะออกมาพบเจอแฟนๆตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากจะออกมาตลอดเลยนะครับผมไหนใครมารอเจอแอบิเกล
น้องบอกว่าน้องอยู่บนทางด่วนเมื่อกี้ ค่ะ
ขอโทษที่ให้รอน้องที่มาแล้วจริงๆนะครับ
ไม่ใช่เขาหมายถึงป้ายโฆษณาเขาอยู่ที่ทางด่วน
อ๋อ น่ารักนะฮะอ่ะพี่ชมครับให้พี่ชมได้ทักทายทุกๆคนก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารอน้องเกลวันนี้นะคะก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอแบบหลายชั่วโมงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ คุณค่ะน้องเกลขอบคุณแฟนๆเลย
อ่ะและทีนี้ครับพี่ชมครับความรู้สึกของการได้รับบทเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของดาวนี่อย่างต่อเนื่องความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะจริงๆก็ดีใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะที่ดาวนี่เลือกเราให้มาอยู่ในครอบครัวนะคะก็ปกติก็เป็นลูกค้ามายาวนานอยู่แล้วแล้วก็ เราก็อยู่ด้วยกันมานานมากจน นะจนมีน้อง <laughs> ก็ขอบคุณค่ะที่ยังได้รับความไว้วางใจค่ะค่ะ
รวมถึง สำหรับฮัลโหลแอบิเกล หรือว่าไง
ไม่ใช่วันเกิดน้องลูก อีเวนต์ค่ะ
ดาวนี่หอมๆค่ะดาวนี่หอมๆนะครับ
วันนี้น้องใส่ชุดอะไรมาคะ
ใส่ชุดดาวนี่มา
ใส่ชุดปรับผ้านุ่มดาวนี่มาค่ะ
น่ารักมากทีนี้ครับไหนๆพี่ชมพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่
ค่ะ ค่ะ
รีวิวหน่อย
ค่ะ
สำหรับกลิ่นใหม่ที่วันนี้หลายๆคนน่าจะได้สัมผัสพร้อมๆกันแบบละมุนละมุนครับ
ค่ะจริงๆก็อย่างที่บอกนะอยู่ด้วยกันมายาวนานถ่าย ตัว TVC เนี่ยมาหลายกลิ่นหลายรุ่นมากๆเลยนะคะก็มีทั้งแบบ หอมจ๋าลูก ใช่ค่ะเดี๋ยวเราอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ปรับผ้านุ่มดาวนี่น้องเกล
ก็อยู่มาตั้งแต่เรียกว่ากลิ่นแบบหลากหลายมากซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปใช่ไหมคะเรามีน้องมีอะไรเงี้ยค่ะก็มีดาวนี่ละมุนออกมาซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่
ครับ
happy กันทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยอาจจะเคยชอบกลิ่นที่แบบว่าเอ้ยแบบลึกลับ mystery หรือว่าแบบว่าเซ็กซี่หรูหราหน่อยอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเรื่องความที่เราต้องอยู่กับลูกตลอดเวลาก็อาจจะต้องชอบอะไรที่แบบว่ามันมีความละมุนขึ้นอะไรขึ้น happy ทั้งครอบครัวค่ะดาวนี่หอมไหมคะ
ครับ ต้องเพิ่มเสียงใหม่ <laughs> นะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้ยินใกล้ๆนะครับของดาวนี่หอมนะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยที่พี่ชมบอกเนี่ยว่ามีความละมุนเนี่ย ให้แอบิเกลได้
หนูจะถือไปให้แม่ใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆโอเคกลิ่นนี้เนี่ยที่พี่ชมบอกนะครับเป็นกลิ่นดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้
เดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์เดี๋ยว
อยากไปสไลเดอร์มีไหมแถวนี้มีใครเห็นสไลเดอร์บ้างยัง
ฮะอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
เล่นสไลเดอร์โอเคนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เราไปกันต่อเนี่ย
หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูกสไลด์ตรงนี้เลยคุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลองดู เดี๋ยวมือก็ทำจริง
ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือให้แอบิเกลหน่อยฮะ
น้องดมสิคะอันเนี้ยหอมมาก หอมไหมคะ
อ๋อ เดี๋ยวดมบ้างครับ หอมไหม หอมแหละน่าจะหอมจนแบบอึ้งไปเลย หอมจนอึ้งไปเลย พี่ชมมีวิธีการเลือกไหมว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบไหนเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับตัวเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์อะเมื่อก่อนแบบว่าเรายังไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบก็อาจ มันโป๊ลูกมันโป๊ลูกมันโป๊ มันเจ็บเอามันโป๊ลูกมันโป๊
แต่สวยนะคะถ้าใส่คลุมไว้สวยนะคะ
โอเค
รู้เรื่องนี่เอาด้านดาวนี่ขึ้น
ก็อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์แหละค่ะก็อย่างที่แบบ น้องอยากถอดใช่ไหมอ่ะถอดได้ไหม
ถอดได้ค่ะนี่ อันเก็บผม
ก็บอก
กินเลย
มีน้องอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบว่าเป็นเด็กก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นที่แบบว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ต้องชอบกลิ่นขาน้อง
เห็นใคร
น้องถามว่าไม่ถาม
ถามว่า
นมอยู่ไหน
นม เห็นนมยัง
เห็นนมยังเห็นนมยัง
เห็นยัง เห็นแล้ว โอเคก็คือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปจากที่เราเคยใช้เรื่องจากหอม
ใช่
เอาละมุนละมุน
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบครับป้าเจี๊ยบเช็คชื่อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ค่ะเราจะเช็คชื่อนะคะ
เช็คชื่อครับป้าเจี๊ยบอยู่ไหม
เราเลยไม่ได้รีวิวกลิ่นดาวนี่นี่ไงคะป้าเจี๊ยบอยู่นี่
ป้าเจี๊ยบอยู่นี่
น้องป้าเจี๊ยบอยู่นี่
โอเคโบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยค่ะโบกมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อย เอ้ย ป้าเจี๊ยบโอเคมีใครตอบไหมครับ อันนี้คือพี่ชมกำลังแปลอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
เกลนั่งรถอยู่แล้วเกลก็ผ่านบนทางด่วนแล้วก็มีลูกเกลกับคุณแม่ค่ะกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ค่ะ
เกลดูจากในรถ
ใช่นั่งดูอยู่
โอ้โหค่ะ ค่ะ พี่ชม ตอนเด็กๆประมาณนี้ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามยายแต่คิดว่าไม่น่าเท่านี้
ให้ยาย confirm ให้หน่อยนะครับผม การทำงานร่วมกันกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของดาวนี่ประเทศไทยเด็กน้อยคนแรกในโลก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะอารมณ์ก็จะคล้ายๆวันนี้แหละค่ะก็จะแบบว่าลุ้นๆนิดนึงค่ะก็ เราก็ต้องเริ่มถ่ายกันตั้งแต่แบบเช้าหน่อยแล้วก็ต้องเหมือนต้อง wrap up ทุกอย่างให้
ดูค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ น้องเอาไมค์ของน้องเลยไหมเอาไหม เอาไหม
นะไหนลองสิลองขอไมค์ให้แอบิเกลทั้งหนึ่งสิ
นางจะได้
ไม่แน่อนาคตอาจจะรับบท MC พิธีกรก็ได้ไม่แน่พูดเก่งอยู่
อันนี้ของน้องนะคะน้องอยากพูดอะไรน้องพูดเลยโอเคค่ะก็จะลุ้นๆนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
มาครับ ครับ
ก็ ถือว่าโอเคค่ะค่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงตัวเองไหมครับลองดูได้ยินเสียงตัวเองไหม เดี๋ยวลองดังๆสิ
น้องอยากร้องเพลงไหม
เดี๋ยวลองคุยไปก่อนเดี๋ยวน้องอาจจะอยากเสริมเรื่องที่เราคุยกันไป
ได้
แม่ดูก่อนนะ
ใช่ค่ะแม่กับน้องเกลค่ะ
ดาวนี่หอมไหมคะ อาจจะต้องการแดนเซอร์ช่วยฮะมีใครอยากช่วยน้องไหมฮะ ปรบมือครับผมไปเอาจังหวะเลยโยกโยกโยก
เกล ถ้าหนูดึกดึกแม่จะให้หนูสองจุก
ยืนไหมเราลองยืนไหมเราลองยืนไหมลองยืนไหมเจ๊เกลลองยืนตามนาวีมา ทุกคนมือนะมือนะซ้ายขวาพร้อมกันนะไปขวาก่อนขวา ขวามา โยกครับผมไป ตามจังหวะเลย ไม่หยุดครับผม โบกมือไป โบกมือให้แก้วหน่อยโบกมือให้แก้วหน่อย เจ๊เกลเก่งมากวันนี้ high five ค่ะป่ะ นี่ high five ทุกคนได้ไหมฮะ โอเค โอเค เก่งมากดึงๆนะครับเป็นของแถมในตอนท้ายเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมนะครับ Stand up please นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ช่วงของการถ่ายภาพร่วมกัน ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหลบทางด้านนี้นะครับ ทุกคนเจ๊เกลทำหน้าที่แบรนด์แอมบาสเดอร์ได้ดีไหมครับ น่ารักไหมครับ โอ้โห พี่ชม ผมว่าเซ็นสัญญาซื้อต่อ5 ปีเลย ยังผมพูดลูกค้าไม่ได้พูดอันนี้วีพูดเองนะครับเดี๋ยวขอเชิญแอบิเกลกับพี่ชมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะช่วย
ที่น้องโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณ
เจ๊เกลอยากฝากอะไรหน่อยไหมครับ ส่งจุ๊บไหมได้ไหมพี่ชมส่งจุ๊บไหมครับ ใครจะไหวทุกคนครับปรบมือดังๆแบรนด์แอมบาสเดอร์ดาวน์นี่ประเทศไทย